จ้างคนดำหน้า
เอาอันนั้นก็เว้ากับหัวหน้าบาดสิมาเว้ากับหมู่กับพวกก็ว่าสิไปตัดชุดเพชรให้คอนวอยเด้อบาดนี่
พี่น้องพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้
ตัดชุดเพชรให้คอนวอย
พ่อสวัสดีค่ะ
นะคะ
พาดมันนี่เงินออก
อันไปเบิก
ไปเบิกหลายปันใดพ่อ
สิมาตัด เบิกมาตัดชุดเพชรให้คอนวอย
ตัดสุดเพชรในคอนวอย เอาเขาใส่สุดเพชรแล้วเขาคือจะได้เป็นคอนวอย
เอา
เขาสิบ่ได้เป็นพระเอกหมอลำพุ่นติ หัวหน้าถามว่าเอาอีกบ่ เอาย่างไป
ถามบ่พุ่น
ถามหัวหน้าดูว่าเบิกอีกได้บ่มันบ่พอค่าสุดเด้นี่พ่อ
บ้าเป็นบาท สิถือยา
เด้ปาดพี่น้องเบิ่งเงินเต็มกำมือหนึง ปาดมาสะอ่อนแท้ พี่น้องอีพ่อหวึงว่า
ไปล้ำสามมือได้จังไดนี่
ไปเบิกฮะ
ล้ำสามมือได้จังไดซ้ำนี่
ปาดอันนี้ค่าตัว3มื้อนะ
อ้าวสามมือ
ปาดพ่อมา number one แท้
สามมือได้เป็นแสน
สามมือหลายพ่อสอนะ
3มื้อแล้วพ่อสอง <laughs> ปาดนี่เด้อพี่น้องไผว่าเป็นหมอลำมัน เบิ่งโลด คันหูจักเก็บหูจักกำมันก็ได้มันบ่พอ ปุ่นปาดสะอ่อนแท้นั่งนับเงินรวยๆ เบิ่งเอาบัดนี้พี่น้องนั่งนับเงินแล้ว ปาด ปาด
เอานะ
นับมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นมันสิเบิดบ่นี่
ไปเบิกเงินเบิกล่วงหน้า
อ่า
เบิกล่วงหน้าบ่ เบิกแนมแน่สนะ
เบิ
เบิกล่วงหน้าว่าซั่น
กล่วงหน้าแล้วแต่เพิ่นสินะ
บ่แม่นไปเอาดอกก้อนหมู่เพิ่นตีปาลวีนั่น <laughs>
บ่จะก่อนหมู่
ปาดพี่น้องเบิ่งยายเบิ่งเบิกเงินออกมาสิไปปีคอนวอย
หัวหน้าคะหนูติดลบบ่ค่ะ
สิไปตัดสุดเพชรให้เพิ่น
ยังก่อน
หนูติดลบบ่ค่ะ
หนูติดลบบ่ค่ะพะนะ ปาลวีบอกว่าหนูติดลบบ่ค่ะ <laughs> อ่า
โอ
ไปเบิก้อีกแน่เป็นหยัง
เจ็ด
<laughs> เป็นหยัง
เจ็ดวิกว่าติ
7 วิกถือบ่นั่นเพิ่นได้ครบบ่นั่น
ว้าก็ยังอยู่จังเหลือแล้วนะ
อ๋อก็เหลืออ๋อเบิกบ่เบิดเบิกเฉพาะที่จำเป็น
ค่ะ แล้วล่ะค่ะสิขึ้นไม่อีกสองรอบแล้วนี่
<laughs>
สองนี่แล้ว
อ่า
จ้างในเด้อ
ค่ะ
ค่าน้ำมันในเด้อ
อ้ายพ่อเวิงว่าสิไปตัดชุดเพชรในคอนวอยพะนะว่า
ไปสลองให้
<laughs> เพิ่นสิบ่ให้เบิกเด้พ่อ เออนับตั้งโดนยังบ่แล้วนะ ปาด พ่อกำลังคิดว่าได้ครบบ่
อัน
ฮะ
สิคักบ่อันเงิน600
อ่า
เจ้าของหักออก200 มันเหลือเท่าไหร่บ่ฮู้จักเนี่ย
อ่า เหลือ400ตัว600หักออกสอง
นั่นล่ะ สองมื้อจังคิดได้
สองมือจังคือได้เอาเก็บไว้ดีๆเสี่ยงไว้อย่าให้ไผเห็น เอายางฮัดไว้ ปาดเนี่ย
ฝากไว้น้ำผม
เฮีย เฮีย เก็บไว้ใส่บัดนี้
ฝากไว้เหมือนเราเพิ่นสิกลับบ้านหาบ่เห็นจังนี่
อย่าเอาไว้บ้านนี่เด้อลักเอาเด้
<laughs> เก็บไว้ใส่บัดนี้จังที่ปลอดภัย อีเสียงไว้ใส่
โอ้ยซาต่อสิแต่งตัวขึ้นลำจริง
<laughs> เออลำซิ่งออกก่อนแหมพ่อ
ร่างเล่าล็อกกุญแจมันไง
เออ
ร่างเล่าน่ะมันจะเงินเนี่ย
ว่านี่สิบอกอันหนึ่งสุฟัง แต่งรถพ่อบ่ไทยบ่ไทยเห็นคิงก่อนหนึ่งสุฟังเพิ่นได้มาไล่เด้อั่นปีนั้นเพิ่นได้มาไล่บัดที่นี่ เพิ่นลืมข้าวว่าเพิ่นเอาเงินเก็บไว้ในลังไว้บี
เออ
คืนล่าเบิด
เป็นก้อนดำปูรูอยู่
เงินเพิ่นแม่แม่เสียงไว้ดีโพดอยู่ในลังอันนี้จนเราเป็นก้อนดำคูรูปีนั้น เดี๋ยวไปแลกมาอยู่ธนาคารแม่นบ่พ่อ
เอาให้อันลูกไปแลกเขาเลยไปแลกเพราะคุณจัก
โอ้
แล้วเลย
เอาอีพ่อแต่งตัวขึ้นลำซิ่ง เก็บไว้ดีๆเด้อเงินนั่นอย่าไปเปียคอนวอยเบิด
ทีหมอลำใจเกินร้อยครับ